สภากาชาดไทยร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศจัดปาฐกถา สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร ครั้งที่ สิบเอ็ด เกี่ยวกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงฟังปาฐกถา สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร ครั้งที่ สิบเอ็ด เกี่ยวกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ณ วิเทศสโมสร กระทรวงการต่างประเทศ โดยมีนายมาริษ เสงี่ยมพงษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และนายเตช บุนนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย กราบบังคมทูลถวายรายงานถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของงานปาฐกถาในครั้งนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในพันธกิจของสภากาชาดไทย ในฐานะสมาชิก ขบวนการกาชาดและเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศ ในการส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศต่อสาธารณชน การจัดงานปาฐกถาจัดขึ้นทุกสองปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบันเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด การจัดงานในปีนี้ได้รับเกียรติจากนางมีรยานา สปอนยาลิส เอ็กเกอร์ ประธานคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ International Committee of the Red Cross หรือ ไอ ซี อาร์ ซี เป็นผู้กล่าวปาฐกถาในหัวข้อการธำรงไว้ซึ่งความเป็นมนุษย์ในสงครามร่วมสมัย ซึ่งเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์และมุมมองต่อความท้าทายด้านมนุษยธรรมในปัจจุบัน โดยเน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการสร้างความตระหนักรู้และการเคารพต่อกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ท่ามกลางสถานการณ์การขัดกันทางอาวุธ ที่ ไอ ซี อาร์ ซี จำแนกว่าเข้าข่ายเป็นการขัดกันทางอาวุธ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กรณี ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงที่สุดในรอบหลายทศวรรษ โดยนางมีรยานาได้เตือนถึงแนวโน้มการใช้ข้อมูลข่าวสารเป็นอาวุธ และการแพร่หลายของอาวุธชนิดใหม่โดยเฉพาะระบบอาวุธอัตโนมัติ ซึ่งยิ่งทำให้รัฐต้องนำหลักความรับผิดมาบังคับใช้อย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งเรียกร้องให้ทุกฝ่ายธำรงไว้ซึ่งหลักขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ในยามสงคราม และเคารพระเบียบโลกที่ตั้งอยู่บนหลักนิติธรรม การจัดปาฐกถาครั้งที่ สิบเอ็ด นี้มีผู้เข้าร่วมกว่า สามร้อย คนจากหน่วยงานภาครัฐ คณะทูตานุทูต องค์การระหว่างประเทศภาควิชาการ ภาคเอกชน สื่อมวลชน และนักศึกษาจากสถาบันต่างๆ ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการจากกระทรวงการต่างประเทศ สภากาชาดไทย และ ไอ ซี อาร์ ซี เพื่อให้ความรู้แก่สาธารณชน เกี่ยวกับหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และการดำเนินงานด้านมนุษยธรรม ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก ทั้งนี้การจัดปาฐกถาในครั้งนี้ ถือเป็นการดำเนินการตามหนึ่งในแปดคำมั่นของไทย ที่ประกาศไว้ในการประชุมกาชาดและเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศ ครั้งที่ สามสิบสี่ ณ นครเจนีวา เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการส่งเสริมและเผยแพร่การยกย่องและการเคารพกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างกว้างขวาง อันเป็นการตอกย้ำบทบาทของไทยในเวทีด้านมนุษยธรรมทั้งในประเทศและนานาชาติ